สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง SPORT-THAI-THAI ติดตามข่าวสารกีฬามาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ นักวอลเลย์บอลสาวไทยทำช็อกโลกอีกแล้ว ใครจะคิดใครจะฝันว่าจะเกิดขึ้นในทัวร์นาเมนต์นี้ ไทยทำเซอร์ไพรส์อีกแล้วทำเอาว้าวุ่นกันทั่วโลกเลยทีเดียว โดยในแมตช์ไทยพบกับโปแลนด์ ไทยสามารถเอาชนะโปแลนด์ทีมอันดับเจ็ดของโลก จากการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบสี่ ที่โปแลนด์วันที่ ยี่สิบ ค่ำคืนที่ผ่านมา การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายนที่ประเทศโปแลนด์ เจ้าภาพ ทีมอันดับเจ็ดของโลก ส่วนไทยเราอันดับ สิบสี่ ของโลก จากสถิติพบกันเราเป็นรองสุดๆ เจอกันครั้ง สิบสี่ ครั้งไทยก็แพ้ไปถึง สิบเอ็ด ครั้งและชนะได้เพียง สาม ครั้งเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ผลการพบกัน ห้า ครั้งหลังสุด ไทยและโปแลนด์ โปแลนด์ชนะทั้ง ห้า ครั้ง เรามาดูความพร้อมของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์กันนะคะคุณผู้ชม ทางด้านความพร้อมของทีมชาติโปแลนด์อันดับที่เจ็ดของโลกที่เพิ่งคว้าอันดับที่ห้าศึกชิงแชมป์ยุโรปมาหมาดๆ และในทัวร์นาเมนต์นี้เรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดๆนะคะ เพราะว่าพวกเธอคว้าชัยชนะมาได้สามเกมรวด โดยการเอาชนะทีมชาติสโลวีเนีย สามต่อศูนย์ เซต เอาชนะทีมชาติเกาหลี สามต่อหนึ่ง เซต เอาชนะทีมชาติโคลอมเบียได้อีก สามต่อศูนย์ เซต ก่อนที่จะมาพบไทยเรา โดยทีมชุดนี้ของสาวโปแลนด์ยังมีตัวอันตราย อย่างบีหลังวัยเพียง ยี่สิบสอง ปีนะคะ ที่ทำไปแล้วถึง สี่สิบ แต้มในการแข่งขันรายการนี้ อีกทั้งเธอยังทำสถิติบล็อกไปแล้วถึง สิบ คะแนน จะเห็นได้ว่าโปแลนด์มีเกมรุกที่เฉียบขาด จากบอลเร็วและตัวตบ หัวเสาที่สูงมาก ตบเร็วและแรง แถมเกมรับของทีมชาติโปแลนด์ยังทำได้ดีเยี่ยม และพร้อมจะเล่นงานสาวไทยได้ตลอดอย่างแน่นอน เรามาดูความพร้อมของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเรานะคะ หลังจากผ่านไปแล้วถึง สาม แมตช์ ทีมชาติไทยยังแก้ไม่ตก นั่นก็คือการรับบอลแรก ฟอร์มการเล่นตกลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ สาวไทยทำคะแนนได้น้อยกว่าที่คิด แต่ดูจากรูปเกมแล้วสาวไทยเราสามารถสู้ได้กับทุกทีมเลย อย่างไรก็ตามการเจอกับทีมอันดับที่ห้าในศึกชิงแชมป์ยุโรปรุ่นล่าสุดอย่างทีมชาติโปแลนด์ นั่นก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับสาวไทยเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ โดยในเซตแรก โค้ชด่วนส่งตัวตีหัวเสาอย่างชัชชุอรโมกศรี พิมพิชยากกรำ บอลเร็วทัดดาวนึกแจ้งแหละ พรพันธ์เกิดปราด และลิเบโร จิดาภานาหัวหนอง สาวไทยออกตัวได้ดีจากการขึ้นเกมรุกฝั่งขวาของบีมพิชยากกรำ จนนำไป หกต่อศูนย์ จนโค้ชโปแลนด์ต้องขอเวลานอกเบรกเกมเสิร์ฟของไทย จากนั้นโปแลนด์ยกบอลสูงตบหนีบล็อก จากนั้นโปแลนด์ยกบอลสูงตบหนีบล็อก แต่สาวไทยเน้นความเหนียวแน่นช่วยกันรับช่วยกันตบ และผิดพลาดช่วงต้นเซต มีการโต้กลับคะแนนยังคงนำห่าง สามต่อสี่ แต้ม โปแลนด์ทำคะแนนตามมาติดๆเป็นช่วงๆนะคะ ช่วงกลางเซตไทยยังคงรับลูกเหนียวแน่น ช่วยกันรับช่วยกันตบ จนเอาชนะไปก่อนที่ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด มาต่อกันด้วยที่เซตที่สองโปแลนด์เสิร์ฟด้วยเกมรุก จนสาวไทยตั้งบอลแรกไม่เข้าจุด เหมือนสาวไทยเราช็อตไปดื้อๆนะคะ โค้ชด่วนต้องเปลี่ยนชัชชุอรซึ่งรับศึกหนักจากการรับเสิร์ฟและต้องบุกโจมตีไปพักนะคะ และส่งผู้เล่นวิภาวีสีทอง โมเมธนชาสุขสด สสิภาพร ลงมาสับเปลี่ยนกันนะคะ แต่เรายังแก้เกมไม่ได้นะคะ โอ้โห จะแพ้ไปแบบขาดลอยที่ เจ็ดต่อยี่สิบห้า กลายเป็นเสมอกันคนละหนึ่งเซตนะคะ และมาต่อที่เซตที่สาม ไทยกลับมามีสมาธิ โดยเฉพาะการรับบอลแรกเข้าจุด โค้ชด่วนส่งวิภาวีสีทองกับอัชราพรคงยศ ใส่ทางหัวเสาฝั่งซ้าย จนขึ้นนำที่ ยี่สิบสามต่อสิบแปด จากนั้น แม็กดาเลนา สเตเชียล ก็พยายามตบทำคะแนนตีตื้น แต่ก็ไล่ไม่ทำ ทำให้สาวไทยชนะไปที่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ขึ้นนำ สองต่อหนึ่ง เซต มาต่อกันเซตที่สี่นะคะ สาวไทยยังคงเดินเกมรุกผสมแบบสนุก ไทยเราได้ความเหนียวและโจมตีแลกกันแต้มต่อแต้มไม่ห่าง ผู้เล่นของไทยเราดูมีความกดดันน้อยลงนะคะ มั่นใจมากขึ้น สู้อย่างสูสีสุดๆ โปแลนด์ดูจากผู้เล่นจะมีความเครียดมากขึ้น ตบออกบ้าง เสิร์ฟพลาดบ้าง แล้วก็ใช้เกมบล็อก และลูกตบคมๆ จนเบียดเอาชนะไทยไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง คะแนน เสมอกัน สองต่อสอง เซต จนเราต้องไปตัดสินกันเซตที่ห้า มีคะแนน สิบห้า แต้ม โดยในเซตตัดสินนี้สาวไทยแม้จะโดนกดดันจากการรุกหัวเสาของโปแลนด์ ไทยใช้เกมรุกผสมเล่นแต้มได้อย่างมั่นใจ ดวลกันแต้มต่อแต้มกับโปแลนด์นะคะ ช่วงท้ายยังได้เรื่องการบล็อกของเตยหัตถยาบำรุงสุขนะคะ จนได้ สอง แมตช์พอยต์ สุดท้ายก็เป็นโปแลนด์ที่กดดันจนตบออกไปเองนะคะ ทำให้ไทยชนะไปที่ สิบห้าต่อสิบสอง เซต ในการแข่งขันในครั้งนี้ ทำให้ไทยเก็บชัยชนะนัดแรก ของศึกคัดโอลิมปิกครั้งนี้ด้วยการชนะเจ้าภาพโปแลนด์ สามต่อสอง เซต เกมนี้อัชรพรคงยศทำ ยี่สิบสอง คะแนนสูงสุด ตามด้วยวิภาวีสีทองทำ สิบเจ็ด คะแนน เราต้องขอชมหัวจิตหัวใจของนักกีฬาสาวไทยเรานะคะ ที่เสียเปรียบทางกายภาพมาก เช่นส่วนสูงน้ำหนักสภาพอากาศ ทีมยุโรปเกือบทุกทีม แต่เราจะใช้ความคล่องแคล่วบอลเร็วการรุกแบบผสมในการต่อสู้นะคะ ซึ่งเป็นการเล่นที่เฉพาะทางของไทยเราเลยทีเดียวละค่ะ ในการแข่งในแมตช์ที่สี่นี้ของทุกทีม เรานี้ไปดูสถิติกันที่ว่าเราจะมีคะแนนอันดับอย่างไรไปดูกันค่ะ อันดับคะแนนกลุ่ม C อันดับหนึ่งคืออิตาลี อันดับสองคืออเมริกา ส่วนไทยเราจะอยู่อันดับห้าของกลุ่ม C อันดับคะแนน World Ranking โดย เอฟ ไอ วี บี นะคะ ประกาศออกมาแล้ว คะแนนเดิมหลังจากไทยเราแพ้อิตาลีนัดที่สามจะเหลืออยู่ที่ สองร้อยจุดศูนย์สอง คะแนน หลังจากไทยชนะโปแลนด์ สามต่อสอง เซต ได้คะแนนบวกเพิ่มขึ้นที่ เก้าจุดหกแปด คะแนนค่ะผู้ชม รวมเป็น สองร้อยเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง อันดับโลกเลื่อนขึ้นมาที่ สิบสาม อย่างไรก็ดีคะแนน World Ranking จะเพิ่มมากน้อยก็อยู่ที่แมตช์ต่อไป ไทยเราจะพบกับทีมอันดับโลกที่ต่ำกว่า หากไทยเราชนะผลบวกคะแนนได้น้อย หากไทยเราแพ้ให้กับทีมที่อันดับโลกต่ำกว่า นั่นหมายถึงว่าเราจะเสียคะแนน World Ranking ผลลบจะมากด้วยเช่นกัน ฉะนั้นไทยเรายังคงต้องทำให้เต็มที่ในเกมต่อไป เรามาช่วยเชียร์เป็นกำลังใจส่งไปถึงทีมสาวไทยกันให้มากๆนะคะ แอดก็ขอจบ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ